สวัสดีเจ้า ก.กวางมาอีกแล้ว ตอนนี้กวางอยู่ที่บ่อสร้างกลางจ้องเจ้า วัตถุประสงค์ของการมาบ่อสร้างกลางจ้องนี่คือ มีแพลนอยากทำกระเป๋า ก.กวาง ก็เลยจะมาตามหาวัตถุดิบในแหล่งท้องถิ่นของใกล้ๆบ้านเฮานี่เอามาใจเจ้า แล้วถ้าได้อย่างใดเดี๋ยวก็จะปามาพอกันว่าจะได้เป็นยังไงพ่อง <laughs> ตอยมาดูกันดีกว่าเจ้า อันนี้ก็เป็นบ่อสร้างกลางจ้องช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดเนาะก็อาจจะมีบางร้านเปิดบางร้านปิด แต่ก็บ่เป็นไรเราก็จะเดินมาดูก่อนว่าจะมีอะหยังให้เรา
ผมดูได้นะครับ
ดูให้เราแอ่ว เจ้า
ครับผมเอาเลยครับผมครับดูได้
มีจ้องจ้าซึ่งเป็นหัตถกรรมเด่นหัตถกรรมหลักของของบ่อสร้างนางงามกลางจ้องโอ้ยนี่นะ
อืม ครับ
อันนี้เป็นแบบคุณหญิงคุณนายกันฝนมาได้กันแดดได้นิดหน่อย <laughs> เอาไทยพรอบจะไว้ไทยพรอบอันนี้การละตะไดอะปอ
อันนั้นสามร้อย
อันละเท่ากันหมดเลยกระเจ้า
อ่าอันนี้ถ้าเป็นอย่างนี้สองร้อยห้า
ถ้าเป็นจะอีสองร้อยห้าสิบถ้าเป็นนี่สามร้อยห้าสิบเจ้าถ้าใครสนใจเอาไปโต๊ะแต่งหรือว่า
อันนี้ก็สองร้อย
อ๋ออันนี้งามเนาะนี่ค่ะอันนี้ก็สองร้อยห้าสิบถ้าใครสนใจเอาไปตกแต่งเอาไปแบบประดับประดาเป็นร้านค้าอย่างเงี้ยเนาะ
อ่าครับ
มาดูที่นี่ได้เจ้าบ่อสร้างกลางจ้อง
ผมดูได้ไม่เป็นไรครับไปเลย
มาดูได้มาถามได้ชื่อร้านนี้ชื่อร้านอะไรอย่างก็เจ้า
อ่าต้องสนามครับ
จ้องสนามใครสนใจมาดูที่ร้านจ้องสนามนี้ได้เจ้า
อ่าไปรษณีย์ อยู่หน้าไปรษณีย์บ่อสร้าง
หน้าไปรษณีย์บอสร้างบอสร้างช่วงนี้ปอเปิดถึงวันอยู่เนาะ
เปิดทุกวันนะรถใหญ่ก็รู้
เต็มร้านเลยเจ้างามดีเบอร์เก้าตามเปื้อนก็ได้มันเปื้อน
อ๋ออ๋อเอาไว้โชว์ครับ
เอาไว้โชว์เอาไว้โชว์
อันนี้ครับโชว์เนี่ย
ก็จะมีหลายลวดลายที่ได้โชว์เจ้าลายดอกไม้สีขาวนี่ก็สะอาดดีเนาะเจ้าใครสนใจก็มาดูได้
ดูได้ถ่ายได้เลย
งาม
ครับผมขอบคุณครับผม
เดี๋ยวเราไปขายของกั้มก่อน
ครับ
เดี๋ยวเราจะถามกระเป๋าในแบบที่เราต้องการกันว่าเป็นมีให้ก่อนแต่แบบถ้าที่มีสายที่แบบพับเก็บได้
อ๋อแบบม้วนเก็บกับ
เจ้าก็จะมีกรอบหรือว่าถ้ามีสายถ้าเราแบบทำทำให้แบบม้วนเก็บได้อะเจ้า
ไอ้ภาพที่มันทำได้นะแต่ส่วนใหญ่ผ้าดิบธรรมดามันก็จะเป็นเนี่ยครับ
เนาะ
แต่มันจะมีสายม้วนเก็บนะฮะ
เจ้า
มันต้องทำ
ถ้าได้ที่มันแบบมันมีก้นมันตัวใหญ่ถ้าดิบมันแบบ
อ๋อมีโค่นด้วยกัน
เจ้ามีก้นของห้องขยายขยายก้นมัน
ครับ รูปไปเดี๋ยวออเดอร์
เออเป็นคู่ในการใส่ของในได้มี โอ้ยน่ารักดี ดูน่ารักเนาะ มีถุงใส่ด้านใน มีซิป แต่ว่ามันมีซับในด้วยเนาะ ราคาก็อาจจะสูงไปหน่อยหนึ่ง ต้องสูงแน่นอนแหละ แต่ว่าก็จะได้แบบของที่ดี
เดี๋ยวส่งส่งรูปเข้ามาในไลน์กันนะครับเดี๋ยว
เจ้า ได้เจ้า หลังจากที่เราไปพอวัตถุดิบแปลงผ้ามาตะกี้นะเจ้า อ่าตะกี้กวางก็ได้ไปพอร้านแล้วก็ร้านเปิ้นก็กำลังจะลองเอาแบบที่กวางใช้ได้เนี่ยไปลองปรึกษากับทางคนผลิตแหมกำแล้วเปิ้นก็จะส่งรายละเอียดมาให้แหมกำว่าเปิ้นจะแย่อย่างใดได้แล้วก็ค่อยมาพูดถึงวัตถุดิบกันแหมกำอันนี้ก็เป็นแหมขั้นตอนหนึ่งที่ จะก่อกำเนิดถุงผ้ากอกวางขึ้นมานะเจ้า โดยระหว่างนี้กวางก็จะไหนๆก็มาแล้วก็จะเตียวแอวให้ทั่วเลยก็จะลวดปลาแอวบ่อสร้างในช่วงโควิดเลยเจ้าว่ายังจะบ่มีอะหยังให้เฮามาแอวให้เฮามาดูแหมก็เจ้าไปเลย โอ้ ตอนนี้อยู่ที่ร้านวาสนาผ้าไทยเจ้าหันราคาแล้วดึงดูดใจขนาดร้อยห้าสิบบาท ร้อยห้าสิบ มันหลอดละ กระเป๋าหมู นี่ก็จะเป็นทรงที่เราใช้ได้คล้ายๆกันเลย เหมือนกับร้านแรกเลยเจ้า อันนี้ก็คือมีตังในให้แต่ราคาก็ ต้องมาดูกันเหมือนกัน ใส่ไปได้แล้วใส่ของเวลาไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ย
ซับดีมาก
เพราะว่าถ้าถ้าถ้าสมมติถ้าเราไม่ได้พับเก็บอะแล้วเราปิดนี่เฉยๆสายมันจะยาว มันจะเหลือ
นี่ตามสีนี้อืม แต่ว่าจะใช้พี่ก็จะสามารถสั่งสั่งได้เพราะที่นี่
อ๋อค่ะ
ขายแพง
อ๋อนี่ไงสีนี้สวย
ถูกต้อง
คือสีแดงนี่แหละคือแบบปักเลย ราคา
แรกได้สีแดงสิบสีเหลืองสิบก็คือมีสองสีให้เลือก
อืม โอ้ถ้าสองสีก็สวยอะหมอ
ใช่เอามาเอามา
อ่ะสองเส้นสวยอะ ถ้าสองเส้นมันจะมันจะคล้องกระดุมได้เลย
อืม อ่า
มันก็ได้อีกแบบหนึ่งใช่
ได้อยู่ มันจะทำให้แบบ
อ่ะสองสีจ้าเหลืองแดง
สองสี สองสีสวยนะอืม
เล็กเนาะ มันดูแบบ
เอาเอาเอามาเองใช่ไหมคะ
ค่ะอันนี้จะไปหาเอง
คนที่คนที่ใส่กระเป๋า
ใช่ค่ะ
กระเป๋าแต่อันนี้คือผ้าที่พี่
ใช่ค่ะนี่เป็นผ้าพี่แล้วก็อันนี้อันนี้เป็นของพี่สองเส้น กับกระดุม
สายนี่ก็สีเนาะใจหูใจหูเป็นห่วง
แล้วก็ห่วง ห่วงแบบ
ห่วงแบบนี้แล้วก็ อ่าสายสายเส้นใหญ่หู
อ๋อใช้สายนั้นเลยใช่ไหม
ค่ะสายใหญ่
ณตอนนี้เจ้าเราก็ได้รูปแบบของกระเป๋าเบื้องต้นแต่เราก็ต้องไปมาดูกับว่าถ้าเราจะเอาไปสกรีนเราจะเอาลายอะหยังถ้าจะเสร็จสรรพแล้วต้นทุนสิอยู่เท่าใดนี่ก็คือก็เลยก็จะเป็นเฟสต่อไปที่จะต้องมาคิดดูแต่ว่าเบื้องต้นแล้วนี่คือก็จะได้เป็นแบบกระเป๋าผ้าดิบนี่แหละค่ะแต่ว่ามันก็จะมีเป็นผ้าดิบที่มีความพิเศษก็คือสามารถพับเก็บได้อะเนาะอันนี้ก็ตะกี้ก็ร่วมออกแบบกับตังปี้คนตัดเองเจ้าก็เบื้องต้นก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวถ้าใครสนใจอย่างใดก็สามารถติดตามดูในเพจผลิตภัณฑ์บ้านเฮาหรือว่าดูในช่อง ยูทูบนี่ก็ได้เจ้าถ้าใครสนใจก็สามารถ เอ่อติดตามข่าวสารมาก่อนเนาะแต่จะวางขายเมื่อใดราคาเท่าใดก็เดี๋ยวก็จะบอกกันแหมกำเจ้า จากที่เราเหน็ดเหนื่อยกับการเซาะแปลงกระเป๋าผ้าเสร็จก็มานั่งหา เครื่องดื่มเย็นๆเจ้าตอนนี้ก็อยู่ที่กาแฟรสเหลืองจุดเช็คอินอีกหนึ่งจุดของอำเภอดอยสะเก็ดเจ้าตอนนี้ก็สั่งกาแฟไปละก็อยู่ระหว่างนั่งรอกาแฟเจ้า คือดูบรรยากาศน่าฮักขนาดเลย